สวัสดีครับ กลับมาที่ช่อง JeansZa อีกครั้งนะครับ ผมมาแนะนำกางเกงยีนตัวนี้ครับ เป็นกางเกงยีน Levi's 501 ป้ายปากเกนนะครับ เป็นแบบป้ายฉีกแบบเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับยังเป็นโลโก้ม้าเล็กใช้มาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ lace tab นี่ยังคงอยู่ดีอยู่นะครับ lace tab ครับกระเป๋ายังสวยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 501 หมึกดำนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับไซส์ W32 นะครับเอว32 ความยาวก็ 33 นิ้ว เดี๋ยวเราค่อยมาวัดกันนะครับว่าเอวจริงๆแล้วมันตรงกับป้ายไหม มีหดมีขยายไหม มาดูภาพรวมของกางเกงยีนตัวนี้กันก่อน กางเกงที่มี fade นะครับทั่วทั้งตัวเลย เป็น fade ทั่วทั้งตัวเลย เป็นคล้ายๆลายหินเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งตรงด้านหลังเนี่ยด้านกระเป๋ามันจะเป็นลักษณะงาน workwear นะครับ หรือ paint work ก็คือมันจะมีสีจากการใช้งานเขามีรอยเปื้อนสีขาวนะครับ สีขาวสีเดียวนี่ครับ ตรงปลายขาก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับ ผมไม่เอาออกนะครับ สภาพเดิมๆมือสองครับ นะการดูนะครับเต็มตัวนะครับ สีค่อนข้างดีนะครับ สีค่อนข้างดีสำหรับกางเกงยีนตัวนี้ เฟตะเข็บนะครับ เฟตะเข็บก็เต็มรางครับรางใหญ่ด้วยนะครับ เต็มรางเลยนะครับเฟนะครับก็จะมีรอยเปื้อนสีนะครับ เปื้อนสี ขาด้านขวานี้นะครับมีรอยเฟดแล้วก็รอยเปื้อนเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรอย paint work นะสี แล้วก็ตะเข็บเนี่ยเต็มรางเลยรางใหญ่นี่ครับ นะตะเข็บตัวนี้เป็นตะเข็บที่ใหญ่มากนะครับริมโค้งนะครับสำหรับหมุดย้ำนะครับเป็นทองแดงนะครับด้านนอก เป็นทองแดง กระดุมเป็นกระดุมสีเงิน ด้านหลังกระดุมนะครับ มีการ mark รหัสโรงงานไว้ รหัส 4034 ครับ ไม่รู้เห็นกันไหมกล้องผมก็ไม่แน่ใจนะว่าชัดเจนไหม 4034 แล้วเรามาดู รายละเอียดนะครับด้านในตรงบริเวณขอบเอวนะครับ 501 นะครับ Levi's Original ระบุไว้เลยนะครับว่าเป็น Made in Mexico ซึ่งงาน Made in Mexico เนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับงาน USA เลยด้วยซ้ำสำหรับผ้าเนี่ยบางทีใช้ผ้าจากโรงงานเดียวกันเลย การตัดเย็บก็มาตรฐานใกล้เคียงกันนะครับ ถุงกระเป๋านะครับก็มีการสกรีนไว้ด้วย ถุงกระเป๋ายังสะอาดสะอาดสีขาว หมุดย้ำด้านในเป็นทองแดงนะ มีป้ายแคร์ที่อยู่ตรงตะเข็บ W32 L32 33 ตรงกับป้ายปะเก็นนะครับ W32 L33 ตรงกัน นะการดูรีวายไม่ยากครับ ก็ดูรายละเอียดที่มันที่เขาระบุมาเนี่ยมัน ตรงกันนะครับ refer ถึงกันได้ แล้วในส่วนนี้นะครับมีการระบุผ้าด้วยนะครับ เป็น 501 นะครับ แล้วรหัสผ้าตัวนี้เป็นรหัสผ้า 000 ก็เป็นรหัสผ้านะ04 ตัวนี้ก็คือ Shrink to Fit Shrink to Fit เนี่ยก็คือรหัสผ้าที่ซักแล้วมันจะหดตัว พวกคนที่ชอบเล่น fade เนี่ยเขาจะชอบรหัสผ้าตัวนี้กันนะครับ ถ้าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยสีมันจะเข้มทั้งตัวเลย พอซักไปซักไปเนี่ยมันจะหดเข้ารูป แล้วก็มันก็จะเกิด fade กระดุมนะครับ รหัสโรงงานนะครับ กระดุม 4032 ก็ตรงกันนะครับ การผลิตตัวนี้นะครับเป็นปี 2009 นะครับเดือน 9 นะครับ ตัวนี้เป็นผ้า Shrink to Fit นะครับ ซึ่ง หายากแล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับ ซื้อตามช็อปเนี่ย ถ้าใครชอบแบบงาน paint work มันๆ แบบนี้นะครับ ก็ซื้อได้เลย เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่า Shrink to Fit เนี่ย ป้ายที่มันระบุไว้ 32 ยาว 33 เนี่ย พอซักไปแล้ว ตัวนี้มันผ่านการซักแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นมือสอง มันจะหดลงไปสักเท่าไหร่ หรือมันหดมาเท่าเดิมนะรุ่นใหม่นะถ้าเป็นงานวินเทจนี่ต้องเผื่อไว้นะครับ นิ้วหนึ่งเอวส่วนความยาวก็ 2 นิ้ว ตัวนี้ก็หดนะครับ ตัวนี้ป้าย 32 แต่ผมวัดได้ 31 นะครับ เนี่ยเห็นไหม15.5 ก็คือ 15 นิ้วครึ่ง คูณ 2 เข้าไปนะ15 ก็ 30 คูณอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น 31 ดังนั้นเอว32 เนี่ยมันหดลงมา 1 นิ้วนะ เหมือนกับงานวินเทจรุ่นเก่าๆเลยนะครับ เอวจะหดลง 1 นิ้ว เรามาดูความยาวนะครับ ความยาวที่ป้ายระบุไว้ 33 นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วงาน Shrink to Fit เนี่ยมันจะหดนะความยาวประมาณ 2 นิ้ว อันนี้ระบุ 33 ใช่ไหม เรามาดูตะเข็บเป้าตรงนี้เลย จนมาถึงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 31 นิ้วนะครับ หดลงมา 2 นิ้วจริงๆครับ 30 ป้าย 33 หดลงมาเหลือ 31 ดังนั้นคนที่ซื้อผ้ารหัส 0000 4 ตัว 04 ตัว ก็คือรหัส Shrink to Fit เนี่ยจะต้องเผื่อความยาวไว้ 2 นิ้วเสมอนะครับ แล้วก็เอวเนี่ยเผื่อไว้ 1 นิ้วเสมอ เป็นนั้นว่าคนที่ใส่ยีนอะไรนะ Shrink to Fit น่ะหรือยีนดิบอ่ะผ้าดิบอ่ะเขาจะรู้กันละนะครับ ต้องเผื่อกันไว้สำหรับการหดตัว ความยาวรวมนี่ครับ 41 ถ้าใครชอบตัวนี้นะ งานShrink to Fit ปี 2009 ใครชอบก็นะครับสามารถกดนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เป็นที่อยู่ของเกงยีนตัวนี้นะครับลิงก์จะพาไปที่ร้านก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ติดตามดูนะครับ บางครั้งผมก็ไปหางาน Premium Outlet มาลงไว้ในเว็บไซต์ JeansZa ก็ติดตามดูกันได้นะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ